เปิดมาก็เจอโฆษณาเลย โอเคกลับสวัสดีท่านผู้ชมนะวันนี้เราอยู่กับเกม Soul Knight ได้ ไปเล่นมาแล้วแต่ว่าไม่ได้อัด ใช่ อ่านหรืออ่านแล้วก็ไม่รู้ว่าจะไม่ได้แล้ว Select a hero นี่เลย ก็ไปกันเลยดีกว่า เลย เพื่อกิน stamina เอาไว้เลย หาดาบก่อน อย่า โอ้ย หายตัว ไปไปไป เอ้ยอะไร อะไรนี่ โอ้กดผิด ไอ้เชียว ไม่มีตังค์ อย่าค่อยมาละกัน เคลียร์แล้ว นี่อะไร ไม่ได้อาวุธเฮ้ จะสิเอ้ยนี่ มาเอ็กซ์เอ้ย บัญญัติไรเฟิล ปังปังปัง ปัง ธนูเหรอจะมาสู้ปืนปัง ปัง ปังปังปัง แตกสวยไม่สวยตอนนาฬิกาปัดขวายิงเป้าหมายยิงเป้าหมายหันยันแตก สวยไม่สวยแตก แตก สวยไม่สวยแตกหนึ่ง สวยไม่สวยแตกสองสวยไม่สวยแตกสาม แตกสี่โอ้โหโคตรโกงท่านผู้ชมวันนี้ อะไรโอ้เยี่ยม อะไรวะทำไมมันทำไมกวาดยิงปืนเอ้ยยังไม่จุด อยากตายตังช่างมันเถอะ เรายังมีอาวุธแต่งหนึ่งสวยไม่สวยของเรา ไป Energy Monster นี่ไง นี่แหละต้องการสำหรับคนที่ใช้ Energy เยอะ เท่าไหร่ จะแล้วเอาอาวุธอะเท่าไหร่สองมาดิ ขวานเออดีกว่าไม้กวาดแล้วกัน ไม้กวาดดีกว่าไม้กวาดมันยิงได้เออช่างมันเถอะเอามาละ เอ้ยลืมไปแตกหนึ่งแตกสอง แตกสาม ลบได้ แตกสี่แตกห้า แตกแตกแตก แตกแตกแตก ไปมาแตกไปหมด ก่อน อะวันนี้ มานี่มานี่มาให้ฟันเดี๋ยวนี้ มาให้ฟัน ฟัน ฟันปัง ตายแล้วเฮ้ยเลือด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  เฮ้ย ธนู เอามาเลยดีกว่าขวาน ปัง ไปต่อไปต่อไปต่อ ไปเลย หนึ่งสามมันนี่ว่าเราจะไม่ตายได้ถึงกี่ด่าน แต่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  โอ้โคตรโกงธนู วะหูทำไมเรื่องเราไม่เพิ่มเลย ข้างบนมีอะไรไหม ปะเรแต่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  โอ้ตายเปลือง stamina ไหมเนี่ยเรา stamina จะหมดแล้ว shotgun เอามา หนวดอะไรเนี่ย ผมต้องการ stamina มาสามสิบเอ็ดไป ลงใจเอามา เอาเอาไหนอะเอานี่ ขึ้นมาโอ้ หมูป่า ปัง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 เอาเอาเจอแม่ทัพหมูป่าแล้วกลัวเหรอจ๊ะกลัวเหรอจ๊ะกลัวเหรอจ๊ะจ๊ะจ๊ะ ตูจับตูตู ตู ตูตู ยังหมดยัง ยังไม่หมดเอ้ย stamina หมด โอ้ย step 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 ดูโฆษณา ขึ้น อ๋อไม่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  เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยจี้พอด อะไรนี่ Star of Flame ไม่มันมีของดีอยู่แล้ว ผมต้องดูโฆษณาแล้วข้ามมาข้ามมาถึงด่านนั้นโอเคมาแล้ว เท่าไหร่ ไปแล้ว ช็อตกันมา ปังปังปัง ปะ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  มาดิ มาดิมาดิมาดิ มาดิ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  เคลียร์ข้างในข้างในมีอะไรไหม เอามา ไม่มีแล้วหรือเปล่า ฝั่งเราหายไปไหน อันนี้ อุบะ อุบะหายอุบะหายไปไหนอ่ะ อุบะอุบะ ไหนเรียกหมูป่าดิ อุบะ ไปไหน เห็นไหมมันไม่จะ อืมปรปร อยู่รอไปก่อนลูกรอไปก่อนให้พ่อยิงให้ตายหมด อืม ตายครับ เออคิตติคอนด้วย เออ เคลียร์ อะไรอะไพเรตเซเบอร์ เฮ้ย เซเบอร์ กลายเป็นแชงคูสแล้ว อู้ แชงคูส อ้าว โอ้คนตรงนี้ได้ นี่ไง เราเป็นแชงคูส ผมแดง ผมแดง โอ้ย โอ้ย โนโอเว่น ที่พอด ซีโอดีนิด นี่คือดาบของนี่นะเฟอเรนติโน ไม่เอา ไม่ต้องการ ไป เอ้ย หมูป่า ลืมลืมลืม นี่เราเป็นอัศเราเป็นแสงชุดเต็มเป็นอัศวินขนาดนี้ทีมหมูป่าต้อง ใช้ดาบอยู่แล้ว โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเจ็บตา แฮแน่แน่แฮเดด อืม โอ้ย ยิงอ่ะ <coughs> ใครเขาบอกให้ยิงกันมันทำให้ทุกคนเจ็บอ่ะลูกเอ้ย อย่านะ อย่า โอเคเนี่ยโอ๊ย เว้ย เอา ไม่นะหมูป่า ไม่เป็นไร ไป เราจะไปล้างแค้นในพวกนี้ที่ฆ่าหมูป่าของเรา เดี๋ยวจอห์นวิก โอ้มีสามอาวุธนี่หว่า สวยดิสวยสวยสวยดิสวย กล่องอ่ะ เฮ้ยบอสบอส ใช่ไหม บอสใช่ไหม คริสต์มาสโอ้ยคริสต์มาสทรี โอ้ย ยิงมันสิครับ เออ ไม่ โดนอะไรวะ ไม่เป็นไร ขอบคุณที่รับชมไม่ถึงจบนะใครกดใครเออใครดูถึงจบก็ขอบคุณด้วยนะและอีกอย่างนะครับผมแต่ลิขสิทธิ์นี่ที่บอกไปแล้วเนี่ย อันนี้ก็ติดลิขสิทธิ์วันก่อนนี่ ขอจะคลิปอย่างนี้ครับบ๊ายบาย